สวัสดีครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เข้ารอบ สิบห้า วัน แทงทลายปาล์มหนึ่งครั้งครับผม เข้าสวนปาล์มเหมือน เหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็แทง ทลายปาล์มอีก วันนี้พาลูกน้องมาสี่ห้าคน เข้ารอบ สิบห้า วันเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับ สิบห้า วันก็สุก แล้วก็ช่วงนี้ภาคใต้ที่กระบี่ก็ฝนตกด้วยเลยปาล์มก็สุกไว แต่ว่าในสวนปาล์มไม่ร้อนครับผม ดีหน่อยมันไม่ร้อน ขอบคุณ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆทุกท่านนะครับผม ป้าป้า ลุงป้านาอา ที่เข้ามาชมคลิป เนี่ยครับอันนี้ ลูกน้องยังไม่ มาถึง ยังไม่ได้แทง เนี่ยสุกแล้วก็ประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวมือแทงก็มาแทงตะลาย แต่ว่าวันนี้ก็ตั้งวันอีกครับ ประมาณหกโมงเย็นนั่นแหละถึงจะเสร็จ ที่ผมถ่ายนี่ เขายังแทงมาไม่ถึงยังมาไม่ถึง ภาคใต้ก็เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ที่กระบี่ก็สวนปาล์มสวนยาง สวนปาล์มจะเยอะ เยอะกว่าสวนยางอยู่ เพราะว่าที่เขา โค่นยางแล้วก็ พ่นยางแล้วก็เขาปลูกปาล์มกันนะ ผลไม้น้อย ที่เขาปลูกผลไม้ ไม่ค่อยมีหรอก มีแต่ว่าน้อยผลไม้ส่วนมากจะเน้นปาล์มกับยางนะครับภาคใต้ คนที่ <coughs> เขา มีธุรกิจส่วนตัวขายของอะไรพวกนู้นก็เออโอเคอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็ พ่อค้าแม่ค้าก็เขามีสวนมีปาล์มกัน เนี่ยครับขนาดสิบห้าวันนี้เริ่มร่วงแล้วครับผม นี่ครับ มันเริ่มร่วงแล้วครับเนี่ย นี่สิบห้าวันเองฝนตกด้วย เนี่ย เนี่ยมันจะร่วงแล้ว เนี่ย นี่เขายังมาเดี๋ยวเขาก็มาแทงเนี่ยครับ เนี่ยมันเริ่มร่วงแล้วสิบห้าวันเอง ร่วงแล้ว ร่วงแล้วก็เนี่ยมันจะ หล่นมาอยู่ใต้โคนแล้วก็เก็บลูกร่วงครับผมที่หล่นนี่ก็เก็บ เขาจะเก็บ เก็บลูกร่วง ลูกร่วงนี้ก็ขายได้หมด ที่หล่นอยู่ใต้โคนเนี่ยเก็บได้หมด แล้วก็สวน ปาล์ม ของผมอะ กับสวนยางมันอยู่ติดกันนะครับ อีกแปลงนึงก็สวนยาง ปาล์มกับยางครับสวนมาก เนี่ยสวนยาง สวนยางกับสวนปาล์มมันก็ติดกัน คนละที่ ทั้งยางทั้งปาล์มก็ สี่สิบไร่ครับผม สวนยางสิบเจ็ดไร่แล้วก็ปาล์มยี่สิบสามไร่ก็สี่สิบไร่รวม ที่ว่าอยู่แปลงนี้ที่ว่าแปลงนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร มากครับถ่ายคลิป ลงสี่ห้านาทีก็พอแล้ว เพราะว่าภาคใต้ที่กระบี่ปาล์มมันเยอะ กระบี่ปาล์มเยอะ วันนี้ก็ทั้งวันเพราะว่าลูกน้องยังแทงอยู่ เดี๋ยวก็ตอนเที่ยงก็แม่คดข้าวออกมาครับกินที่กระท่อม ทำกับข้าวมาเลี้ยง ลูกน้องที่มาช่วย ดีหน่อยมีกระท่อมฝนตกก็หลบที่กระท่อมได้ เนี่ยเริ่มสุกเยอะแล้ว บางต้นก็สุกอ่า เป็นถึงสิบสิบทลายครับ บางต้นนะถึงเจ็ดลายแปดแปดลายสิบลายก็มี เป็นรอบต้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงนะครับปาล์มเนี่ยเป็นช่วงอยู่ ช่วงที่ว่าหมดลูกก็ สองเดือนสามเดือน มันต้องดูแลปุ๋ยครับ ปุ๋ยสามสามเดือนใส่ครั้งสี่เดือนใส่ครั้ง ปาล์มเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยเน้นปุ๋ยเลยถ้าไม่ถ้าว่าไม่ใส่ปุ๋ยอ่ะมันไม่ค่อยเป็นลูก ปีงใส่สี่ครั้งอะครับปุ๋ย ปุ๋ยกี่สอบละสอบละพันกว่าใส่ทีก็สองหมื่นกว่าปุ๋ยค่าปุ๋ยทีละสองหมื่นนะครับเกือบสองหมื่น ต่อรอบ เนี่ยครับกระท่อม ไว้พักเวลา กินข้าวกันตอนเที่ยง ดีหน่อยที่มีกระท่อม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับผม